สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องชีวิตนี้ต้องมีพันวัดนะคะ ก่อนไปชมวัดนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ วันนี้นะคะเราพามาที่วัดกำแพงนะคะ ที่พระรามสองเนาะ วัดนี้นะคะเดิมเนี่ย เจ้าอาวาสรูปแรกก็คือหลวงพ่อคงค่ะ ซึ่งเป็นพระที่มาจากวัดกำแพงบางจากภาษีเจริญนะคะ ทีนี้ในตอนที่ท่านมาช่วยบูรณะวัดนะคะ ชาวบ้านแถบนี้ก็เลยจะเรียกท่านว่าท่านที่มาจากวัดกำแพง ภายหลังก็เลยเรียกติดปากกลายเป็นเรียกที่นี่ว่าวัดกำแพงค่ะ และตัวหลวงพ่อคงนะคะก็คืออาจารย์ที่สอนพุทธศาสนาเนาะแล้วก็วิชาอาคมให้แก่หลวงพ่อไปล่ค่ะ ซึ่งหลวงพ่อไปล่เนี่ยมีการสร้างเหรียญวัดกำแพงที่โด่งดังนะคะ เป็นที่ต้องการของวงการพระเครื่องมากๆเลย แล้วก็ตัวเหรียญเนี่ยจะเน้นในเรื่องของคงกระพันแล้วก็เรื่องของความเมตตานะคะ ตอนนี้ว่ากันว่ามีสนนราคาอยู่ที่หลักแสนจนถึงหลักล้านเลยค่ะ ส่วนในภาพนะคะก็คือหลวงพ่อโตที่วิหารค่ะ ซึ่งไม่ควรพลาดเลยนะคะ ให้เข้าไปสักการะขอพรเนาะ นอกจากหลวงพ่อโตแล้วนะคะ เรายังมีพระปรางขนาดย่อมด้วยเนาะที่เมื่อกี้ให้เห็นภาพนะคะ แล้วก็อีกจุดหนึ่งค่ะ ก็คือเศียรพระพุทธรูป3เศียรนะคะ ที่ว่ากันว่าศักดิ์สิทธิ์มากเนาะ เพราะว่าเป็นเศียรที่โบราณค่ะ ภายในวัดนะคะมีบรรยากาศที่เงียบสงบนะคะ แล้วใครจะไปคิดว่าพระรามสองเนี่ยมีวัดโบราณกับเขาอย่างนี้ด้วยนะคะ ถ้าท่านใดอยู่กรุงเทพเนาะไม่ใกล้ไม่ไกลค่ะ ที่พระรามสองนี่เองเนาะก็แวะไปกราบสักการะกันได้นะคะ นี่นะคะก็คือพระปรางที่เมื่อสักครู่พูดถึงนะคะ ซึ่งในตอนต้นก็มีภาพให้ชมบ้างนะคะ ไปแล้วค่ะ